สวัสดีครับท่านผู้ติดตามช่องบน YouTube FaithThaiStory ครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับเนื่องจากว่ามีผู้สนใจนะผมแชร์ เป็นภาพของพระพุทธรูปที่ชำรุดแตกพังนะครับ โดยอาจารย์เผ่าทองทองเจือได้แชร์นะได้แชร์ไว้ผมก็เลยแชร์มาที่เพจด้วยนะนี่เป็นเพจผมเองนะครับ ท่านที่มี Facebook นะสามารถติดตามได้ที่เพจภารกิจเที่ยววัดด้วยนะสำหรับท่านที่ติดตามช่องบน YouTube อยู่แล้วนะครับก็มีเพจ Facebook ด้วยผมก็แชร์มานะ ก็มีคนสนใจเยอะมากเลยนะ โอ้โหแบบไลค์เยอะมากเป็นพันอ่ะนะแชร์ไปอีก70นะ ก็เลยมาแชร์บน YouTube ด้วยเผื่อท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่มีพระ โลหะอยู่ด้านใน แล้วก็มีการพอกปูนทับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยมีการพอกปูนทับเพื่อป้องกันการโจรกรรมอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระทองคำพระสำริดพระโลหะต่างๆนะครับอันนี้เป็นภาพชัดๆที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ นี่ครับเนื่องจากว่าพระพุทธรูปนี้แตกพังนะอาจารย์เผ่าทองก็ไม่ได้บอกนะครับว่า เป็นพระพุทธรูปที่ไหนนะครับเพราะว่าป้องกันด้วยนะการโจรกรรมต่างๆนะครับ เศียรแตกนะเศียรแตก อาจารย์เผ่าทองได้เขียนไว้ว่ายังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ Facebook อาจารย์เผ่าทองครับ นี่ครับอาจารย์ก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นจังนะครับที่ได้เห็นวิธีการพอกปูนหุ้มพระพุทธรูปสำริดของคนโบราณได้เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีการเอ็กซเรย์เนี่ย พระพุทธรูปเก่าเนี่ยอาจจะเจอพระ โลหะด้านในจะเป็นพระทองคำพระสำริดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็คือว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นแบบครั้งแรกเลยนะที่แบบชัดเจนขนาดนี้ นี่ครับเป็นพระโลหะด้านในครับเห็นดำๆตรงนี้ก็คือมีการลงรักด้วยนะแล้วก็พอกปูนทับแล้วก็ลงรักอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดทองเป็นสีทองทองข้างนอก ทีนี้หลายท่านอาจจะเคยคุ้นเคยกับ ภาพเก่าๆนะผมก็เลยมาค้นหาที่ Google นะครับ ภาพเก่าๆของวัดไตรมิตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ มีชื่อเสียงมากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยน่าจะเป็นที่สุดของประเทศไทยอ่ะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำ นะซึ่งแต่เดิมนั้นก็ ถูกปูนพอกทับเช่นกันแล้วเกิดการกระเทาะภายหลังก็เห็นเป็นพระทองคำด้านใน นี่ครับเป็นพระพุทธรูปองค์ปัจจุบันแล้วนะเนี่ยทองคำเนี่ยผมมาค้น Google นะ อันนี้จะเป็นวิหารเดิมนะครับภาพนี้วิหารเดิม ทองคำทั้งองค์เลยครับแต่สามารถแยกชิ้นส่วนได้ผมก็เลยมาค้นดูที่ เว็บไซต์ของวัดนะนี่ครับนี่เป็นปูนปั้น เดิมเป็นปูนปั้นนะแล้วมีการกระเทาะออกแล้วทีนี้ผมก็เลยไปดูที่พิพิธภัณฑ์ด้วยเช่นกันพิพิธภัณฑ์ของวัดไตรมิตรก็มีการจัดแสดงครับผมก็ถ่ายรูปมานี้ไปตั้งแต่ปี 2557 แล้วนะนานมากแล้วครับ ก็มีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์น่าสนใจดีครับ กล่าวถึงประวัติของ หลวงพ่อวัดไตรมิตร นะมีการจัดแสดงนิทรรศการอย่างโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการนะ บอกวิธีการหล่อต่างๆนะครับเนี่ยเป็นการหล่อนะ หล่อพระทำยังไงนะครับการทำพิมพ์นะสามารถไปชมพิพิธภัณฑ์ได้ นี่ครับทำพิมพ์ มีการหล่อพระนะครับเนี่ยการหล่อเนี่ยก็จะบอกวิธีการนะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ สามารถไปชมกันได้ครับในพิพิธภัณฑ์ เนี่ยก็มีรูปจำลองต่างๆให้ดูครับ เนี่ยเป็นพระนะเนี่ยลักษณะพระ ดูนี่ครับ ชั้นแรก ในสุดครับทองคำนะครับแล้วก็ลงรักสีดำๆนะลงรักสีดำๆนี่ที่วัดไตรมิตรนะครับแล้วก็ พอกปูนทับนะครับแล้วก็ลงรักอีกทีหนึ่งนะครับสีดำๆนี้นะแล้วก็ปิดทองซ้ำอีกไป เนี่ยนี่รูปเดิมนะรูปองค์เดิมที่เป็น พระปูนปั้น แต่ด้านในโอ้โหทรงคุณค่าเลยนะ นี่ครับภาพเก่าปูนปั้นที่กระเทาะออกนะขององค์พระที่คิดว่าเป็นปูนปั้นแต่ด้านในเป็นทองคำ ที่วัดไตรมิตร นี่คือพระพุทธรูปด้านในนะครับเป็นทองคำทั้งองค์เลยนะโอ้โหสวยงามมากเลยครับ คือท่านจะคุ้นเคยนะกับเรื่องราวที่กล่าวกัน นะกล่าวกันว่ามีการพอกปูนทับอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลย เอามาอัปเดตให้ชมนะของอาจารย์เผ่าทองเนี่ยที่อาจารย์ได้แชร์ไว้นะโอ้โหชัดเจนแล้วครับเป็นอย่างนี้ เลยเอามาให้ชมกันครับ นะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อมาให้ท่านผู้ติดตามเนี่ยได้เห็นนะครับว่าเอ้ยมันมี ภาพแบบชัดๆอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น รวมถึงผมด้วยนะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะก็เลยมาแชร์ให้ชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณการติดตามนะครับติดตามบนช่อง YouTube ด้วยนะช่อง FaithThaiStory ครับแล้วก็บน Facebook ครับที่เพจ ภารกิจเที่ยววัดนะครับเพจนี้นะครับนะก็ฝากติดตามทั้ง2แพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ